เฮ้ยขึ้นไปแล้วดูดูดูงูเขียวงูเขียว
สวัสดีครับ วันนี้จะพากันไปแคมปิ้งที่ยางนาแคมป์นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ขับรถ 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอเคสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Jam mizz อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มากางเต็นท์ที่ ยางนาแคมป์นะครับผมวันนี้ก็มากับเพื่อนเหมือนเดิมชาวแก๊ง
แก๊งไหน
เชฟยิน
ใครเพื่อนมึง
เชฟเพชร ทุกคนก็กำลัง เอาของลงจากรถนะครับวันนี้ก็มา11คนเอาของมา2กระบะ1 2 3นะครับผมนี่ พื้นที่สวยมากอันนี้เป็นลาน2นะครับยางนา2ลาน1เขาเต็มนะครับก็เลย มาลาน2เพราะว่าลาน1เขาบอกว่าให้คนที่เฉพาะจำนวนน้อยๆมากางนะครับลาน2จะเป็นลานที่สำหรับชาวแก๊งกลุ่มมาอยู่ลานนี้กันนะเพราะว่าเป็นลานใหม่แล้วก็เงียบสงบกว่ามั้งนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงก่อนนะครับผม ดูของครับ10 กว่าคน11 คนนะฮะ ของเยอะมาก เดี๋ยวรอดูตอนกลางเสร็จดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง11 คน 4 5 6 7 8 9 10 หลัง อันนี้การกางเต็นท์ที่ง่ายที่สุดก็คือให้เพื่อนกางเหมือนเดิม ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จกับเต็นท์ กางเองไม่เคยประสบความสำเร็จกับการกางเองสักครั้งหนึ่งนะครับ กางเองไม่เคยรอดเพื่อนช่วยตลอด ถูกสักที โอเคครับตอนนี้ก็ตั้งเต็นท์เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้เวลาประมาณตั้งแต่ บ่ายโมงจนถึง บ่ายสองครึ่งนะครับโอ้โหโคตรนานเลย ถ้าไม่ได้เพื่อนนี่แย่นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ตั้งไว้ จริงๆไม่มีอะไรนะตั้งไว้เพื่อถ่ายรูปเพราะที่เหลือก็คือนั่งอยู่ข้างหลังกล้องนะครับ นั่งอยู่ใต้ tarp กันตรงนี้คือตั้งเพื่อถ่ายรูปแล้วก็แยก ไปครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไป ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติที่ยางนาแคมป์นะครับผม สวยมากนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปสวยๆให้ชมกันนะครับ เชฟเริ่มลงมือทำ อาหารกันแล้วตอนนี้ เริ่มว่าง
เชฟยังไม่ใช่เชฟบริษัทคนธรรมดาที่ทำอาหารได้
เชฟปะแต่
เอาเลย
อันนี้ไม่ดูอะไรอีกเหรออันนี้อันอะไรอ่ะอันนั้นคือซี่โครงเหมือนเดิมเหรอ ไอ้ยีนอันนั้นซี่โครงเหมือนเดิมเหรอ โอ้ดูนะ2 ชั่วโมงเดี๋ยวได้กินอีก2 ชั่วโมงนะ อ๋อไก่กระเทียมใส่พริกไทยด้วยลืม อูมามิ
นี่ดีกว่า
นี่รอกินข้าวหิวแล้วตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเริ่มปาร์ตี้แบบจริงจังไม่ใช่ปาร์ตี้ดิเริ่มดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างจริงจังตอน พระอาทิตย์ตกอันนี้เราเริ่มทำกับข้าวกินก่อน ปล่อยให้พ่อบ้านเขาทำกินกันก่อน ไม่เลิกดิคนนั้นอะ ไม่เลิกดิอะ นั่งจิ้มอยู่อย่างนั้นอะ นานแล้วนะ
จะเอาแบบรอบเดียวหรือว่าแบ่งครึ่งไว้
ชาบูน้ำดำ
เอาเนื้อนี่ไปกินก่อนนะแล้วก็เก็บ
อันนี้หมูหรือหมู
เอาเนื้อ
เนื้อ
เป็ดหน้ามันเป็นหมูได้ไงวะ
โคขุนโคขุน
เนื้อทำชาบู
จะเอาแบบรอบเดียวหรือว่าสองรอบ จะได้เอาเนื้อนี้เก็บไว้ก่อน
นี่ซี่โครงอีกแล้ว
เมื่อไหร่จะทาเสร็จเนี่ย
ข้างเดียวอะ
เดี๋ยวไปทาเดี๋ยวเทเดี๋ยว
กองเชียร์ กองเชียร์ อันนี้ก็คือ
ทางนี้
ทาซอสแล้วกลับอีกด้านหนึ่งนะทุกคนโอ้ยควันเยอะมากอะ
เอ้ยไอ้ฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นนะ ไม่ ไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่เลยเหรอ
ไม่ใช่ มันไหม้อยู่แล้ว แค่เค็มเทียมซอสหน่อยแล้วก็ไหม้อยู่แล้วด้วย
ไม่ถึงแป๊บเดียวเองนะ
มีอะไรใหญ่ๆเราใส่มาเลย เช็ดด่วน เออถลายไปเลย อุ้ย
อือหือ
พี่ระวังชิ้นนี้หล่นนะผมประคองไหม เหยียบเข้ามาดิ
พาดขึ้นมาเด็ก
เออ
โอ้หล่นว่ะ
ตอนนี้ก็กินข้าวนะครับกับข้าวเสร็จแล้ว
เอาของอะไรก็ได้เหรอพี่
กำลังจะกินอันนี้เป็นข้าวที่หุง กันเองเมื่อกี้
อ๋อสาหร่ายน้ำจืดหรือว่าสาหร่าย
เพิ่งเสร็จไก่กระเทียม
สาหร่ายน้ำเค็ม
โดน คนทำแม่งแดกแล้วอิ่มกันหมดแล้วเลย
โอ๊ยทำไมมันแพงจังอะ
อร่อยอะมาด
ถูกแล้วมั้ง
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ อร่อยไหมเฮ้ยตาไปเป็นงั้นนะ อร่อยเดี๋ยวผมกินบ้างถ้าผมกินบ้าง
พี่หัวขนมเยอะไหมอะ
เอาสั่ง100ใช่ไหม
มัน170แล้วตอนนี้
ไม่รู้อร่อยจริงเปล่า หืม อันนี้เพราะอร่อยหรือกูหิวเนี่ย
หิวอ่ะ
เกียบมาลุย
นี่กูออกมาหมดเลยนะ
ดูวงชาบูเริ่มกินชาบูแล้ว
ไม่ต้องหมดหรอกเพื่อน หมดเลยเหรอทีเดียวเลยเหรอก็ในถุงได้ปะล่ะพี่บอกมา
ทุกคนคือแบบ
ได้ปะ
เนี่ยกูออกครึ่งเดียว
มือรู้มือใครเป็นมือใครเลยพันกันมั่วหมดเลย
น้ำจิ้มใช้ได้ไว้อยู่
ใช่ไหม
ได้พี่ซื้อ
โดนใจโดนใจมุกโดนใจ มาไม่ได้ อร่อย
ไม่อร่อยเลย
นี่ติดกระดูก
แพ้ได้เลยอ่ะ
เออกิน
พี่ขวัญเอาน้ำจิ้มไหมที่ตำพริกมา
โอ้ย
นิดเดียว น้อยอะแบ่งกัน
เอาเลยไม่เอา
เหมือนเดิมเราดูว่าเป็นยังไงวันนี้ล่ะ
ที่มากี่ขวด
ขวดเดียว พอแหละ
สดโอ้ย กระดูก เปื่อยเหมือนเดิม อร่อย ไม่เคยผิดหวัง
ลมแรง ลมเป่า
พัดลมอ่ะพัดลมข้างหลังเย็น ลมแรง
เป็นเมนูที่กินได้ทุกคลิปนะ ไม่หยุดเลยฝั่งนั้นอะไม่หยุดเลยอะ ไม่หยุดเลยอะ พอแล้ว เออไม่มีอะไรกระดูกเลย
เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มตกนะครับ เราก็ เริ่มสร้างแสงสว่างให้กับการแคมปิ้งของเรานะครับ ให้มี feeling ในการ กางเต็นท์มากขึ้นนะครับ
แน่นจัดเลยเนี่ยแก๊สอะ
ข้าวโพด คลุกเนย โดยเชฟขวัญ
อ้าวนี่เกลือ
เอ้า
หลอกเล่น
เดี๋ยวเรามาชิมข้าวโพดกันเอาไปไหนวะ
ฮะ
แล้วข้าวโพดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอกินก่อนเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าวนไปยังไม่ถึงเอ้ยโอ้โหขอบคุณครับ
ถ่ายก่อนเลยพี่
ยอดมากผู้ชายน่ารักที่สุด เป็นข้าวโพดแบบ ข้าวโพดชาวแคมป์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่มันจะแห้งๆนี่คือน้ำแบบว่าไม่มีห่วง โคตรอร่อยอ่ะ หวานกรอบ ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวรอเมนูต่อไปนะครับดึกๆเริ่มยิ่งดึกยิ่งมีเชฟเยอะวันนี้ แต่ถ้าคนทำสกปรกผมก็จะสกปรก
ขอดูนิ้วเลย
อ๋อนิ้วปลาเหรอ
ขอจานไปดิจ้า
น้ำจานไปดิ แค่นี้เหรอ
ฮะ
มันแรงไปไม่
ไอ้ล่ำส่งไม่เอา
เสร็จแล้ว แซลมอนเฮ้ย มือไวอ่ะแซลมอน ครึ่งของครึ่งตัว ตาพูนๆอ่ะ แซลมอนพร้อมเสิร์ฟ ผมจะกำลังจะ burn ให้มันพวกมันกินมันกินกันหมดแล้วหมดไปแถบนึงแล้ว ดูดิ เดี๋ยว burn อะไร
เอาวะ
กินชิ้นนี้แล้วกัน
เอาเลยบีบใส่ตรงนี้เลยข้างๆเลย
เริ่มบีบใส่
ก็อร่อย
วาซาบเหรอ
ใครไปมึงกูไม่นำนะ 1,500ครึ่งตัวที่แมคโครทำกินเองครับ
บีบเลยเหรอบีบมะนาวบนปลา
คุ้ม ยอดขอกินก่อน
ปลาที่ burn อ่ะบีบมะนาวอร่อย
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนก็เมื่อคืนหนักหน่วงมาก หลังจากที่กินแซลมอนเสร็จก็อะไรก็ไม่รู้หนักหน่วง <laughs> ว้าผายมาตอนเช้าเลยละกัน เมื่อคืนนี้อะไรก็ไม่รู้ หนักหน่วงไงหนักหน่วงเลยทีเดียวเชียว นี่ทุกคนนั่งนิ่งเลยนะ มีเชฟทำไก่ย่าง แล้วผมจะทำกาแฟกินนะตอนเช้า แล้วก็ขนมปังปิ้ง หิวแล้ว ร่างกายต้องการของหวาน <laughs> ทำกาแฟ
กระทะด้วยกระทะไปล้างเลย
เฮ้ย อะไร ไฟลุกว่ะพี่ อะไรดำๆนั่งลงมันไฟลุกเลย
เช็ดดิฮะเช็ดไปเลย เราไม่ทำก็เหรอ
วันนี้ก็คงไม่ได้อาบน้ำแล้ว
ไก่เนี่ยมาใส่อ่ะ
เป็นเนื้อเป็นไก่บดเนื้อไก่น้ำมันเก่า เนื้อไก่น้ำมันเก่า เดี๋ยวมาน้ำก่อนนะ
เสียงดังแล้วเสียงดังแล้วไปดูลูกพี่ใหญ่คนนี้
ไข่กระทะยามเช้า ไหนฝานเปิด กระทะดิ เย้ อันนี้เป็นไก่ย่างแบบ
ธรรมดา
ไอ้นี่ข้าวโพดหวาน
นะ
แบบธรรมดา
ธรรมดาอะไรวะ
ธรรมดาทั่วไปที่เขาขายกัน เพราะว่าซื้อเข้ามา
กูไม่ได้ทำเองเลยอันเนี้ยอันนี้ซื้อเป็นไม้มา เอาไปกินขนมปังด้วยเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพาเดี๋ยวทานน้องคนนี้เขาจะเป็นคนที่รอคิวอยู่
ทำตามคิว
คิวแรกจะได้
ตอนนี้ไม่ทันคิวแล้วใช่ไหม
คิวแรกจะได้ชิ้นนี้ไปแล้วน้องไปปิ้งขนมปังรอเรียบร้อยแล้ว รอแป๊บนึง
เมนูอะไรอีกอะยิน
เนื้อเสือร้องไห้แบบนุ่มๆอ่ะที่มันแบบต้องหมักที่มันต้องทำในฟอยล์อ่ะ
ใช่เหรอเนื้อหมักเนื้อย่างในฟอยล์
ใช่
มั่วไอ้เหี้ยสูตรไหนก็ไม่รู้
ยาว
เมื่อกี้ยังเตรียมจานอยู่เลย แรงลง
ช้า
แรงลงแรงลง เคี้ยวกันทุกคนเลยอะ อันนี้เนื้ออะไรอะยิน อันนี้เนื้ออะไรอะ
เนื้อเขาเขียนว่าเนื้อแดงออสเตรเลีย
โอเคนะครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับเก็บของเสร็จเรียบร้อยทุกเต็นท์เก็บหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูลานรวมๆว่าสวยแค่ไหนนะครับนี่ครับเป็นลานยางนา2ลานใหม่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า ฝั่งข้างหน้าที่หันหน้าออกไปจะเป็น ภูเขากับสวนนะครับผมส่วน ตรงลานนอน จะมีต้นยางเนี่ยนะครับผมไม่ได้ใหญ่เท่าลานหนึ่งนะครับแต่ว่า เงียบสงบเล็ก นี่นะครับส่วนที่ผมกางนี่เป็น ทั้งหมด 4 5 6 หลังมั้งครับจะเป็นตรงนี้ทั้งหมดเลย รอบถนน รอบนี่เลยนะครับที่ผมตั้ง ก็สวยครับผม สวยนะมีลำธารเล็กๆด้วยแต่ผมพาไปดูลำธาร จะเป็นลำธารแบบเล็กๆนะครับนี่นะครับเป็นลำธารแต่ช่วงนี้เดาว่าน่าจะน้ำลดนะครับเลยหายไปเยอะแต่ถ้าปกติน่าจะมีน้ำนะครับผมก็จะมีสะพานให้ ไปถ่ายรูปนะครับตรงนี้ก็เล็กๆให้เดินเล่นเป็นกิมมิคนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง ส่วนอีกส่วนหนึ่ง เขาจะเป็นชั้นลงมานะครับเป็นชั้นลงมาเพื่อให้ไปกางกันตรงนู้นนะครับนี่เป็นลาน ให้ไปกางนู้นก็ติดลำธารเหมือนกันครับลำธารก็อยู่กับขอบรอบเลยนะครับผม สวยนะครับที่นี่เงียบสงบเป็นกันเองก็เจ้าของลานน่ารักนะครับบอกว่าตอนแรกมา11คนนึกว่าจะเสียงดังนะครับแต่ว่าเป็น กลุ่มที่เรียกได้ว่าเสียงเบาพอสมควรเลยนะครับผม ก็เขาก็ชื่นชมนะครับพวกเราก็ไม่ได้เสียงดังอะไรเรียบร้อย สนุกกันพอประมาณนะครับมาเสพบรรยากาศนะครับไม่ได้มาปาร์ตี้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับกับที่ล้างจานอันนี้ก็เป็นที่ล้างจานนะครับจะมีที่ล้างจานให้ มีที่ล้างจานให้ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนู้น2จุดนะครับมี สไลด์ให้มีฟองน้ำ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สั่งกับข้าวนะครับที่นี่มีเหมือนกันหมูกระทะมีเหมือนกัน นี่นะที่ล้างจานอีกจุดหนึ่งถังขยะทิ้งตรงนี้นะครับใกล้ๆนะครับผมป้าเจ้าของร้านเขาน่ารักมากบอกว่ามีบริการนวดด้วยนี่เบอร์นวด อยู่ตรงนี้ก็มีเมนูอาหาร เอ้ยทำไมอะขโมยสไลด์เขาเหรอ
ของกูเลย
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำก่อนนะเป็นเริ่มที่ห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงจะมี2ห้องนะฮะ มีอ่างเดียวมั้ง ใช่ไหมใช่มี อ่างล้างมีอ่างเดียวนะครับอ่างล้างหน้า อะ มีใครอยู่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำหญิง เดี๋ยวให้ดูข้างในมีที่อาบน้ำมีสีชมพูด้วย ฝักบัวอาบน้ำถังขยะโถ ประมาณนี้มี2ห้องเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นฝักบัว โถไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ โอ้น้ำแรงแรงสัตว์อะเดี๋ยวเราลองเปิดห้องน้ำผู้ชายให้ดู อันนี้ก็เป็นห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชายก็มี2ห้องเหมือนกัน แล้วก็ อ่างล้างหน้าไม่มีโถฉี่นะครับผม อันนี้ห้องน้ำผู้ชาย เปิดให้ดูก็จะมีเหมือนห้องน้ำผู้หญิงเลยนะครับมีฝักบัว ที่แขวนผ้าแล้วก็ ชักโครกนะครับเดี๋ยวให้ดูไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเดี๋ยวให้ดูน้ำแรงมาก น้ำแรงมากสำหรับคนที่ชอบอาบน้ำแบบไวๆนะครับที่นี่ตอบโจทย์โคตรแรงแต่เมื่อคืนหนาวอะ เมื่อคืน ฮะ อะไรวะ มีงูเหรอ
วิ่งไปถ่ายดิแม่ขึ้นต้นไม้แล้ว
เฮ้ย
อะไรขึ้นต้นไม้
มันจะฉกกูไหม เฮ้ยขึ้นไปแล้วดูดูดูงูเขียวงูเขียว นี่งูด้วย ดีไม่มาตอนกลางเต็นท์ เนี่ยงู เดี๋ยวจะไปดูต้นยางนาต่อต้นยางนายักษ์ เมื่อคืนอากาศเท่าไหร่นะ หนาวสุดอะ20ป่ะ20 19ประมาณ19ประมาณ19จากเครื่องวัดนะ เดือนนี้เดือนอะไรวะเดือนกุมภา ปลายวันที่28พอดีเปล่าวะวันนี้เอ้ยวันนี้ที่ไหนนะ26ก็ปลายเดือนกุมภาพอดี ตอนแรกคิดว่าจะร้อนเลยโคตรหนาวเลย20องศา ไปดูยางนายักษ์ดีกว่า โอ้โห ดูคนกับต้น 1 2เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็คลิปหน้าเดี๋ยว จะไปไหนก็ฝากติดตามให้ด้วยอันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ